สวัสดีครับวันนี้เกม One Piece Treasure Cruise ครับ Mister K วันนี้ครับ KIZUNA Clash ครับรอบใหม่ครับก็ได้เริ่มขึ้นแล้วนะครับ ก็รอบรอบนี้ครับเป็น KIZUNA ของโคอาล่านะครับ ซึ่ง KIZUNA ในรอบรอบนี้ผมคิดว่าค่อนข้างจะยากพอสมควรนะครับ แล้วก็กาชาของ KIZUNA รอบนี้ก็มีตัวละครของโคล่าครับโคอาล่าครับให้เราเก็บด้วยนะครับ ก็ผมแนะนำนะครับว่ากาชาของ KIZUNA ในกล่องที่หนึ่งครับ พยายามเปิดหาโคอาล่ากับตั๋วสีทองให้ได้นะครับ ส่วนกล่องสองครับก็จะมีตัวสีทองและก็มีตัวละครของโคอาล่าด้วยนะครับ ส่วนกล่องสามครับกล่องสามนี่ถือว่าสำคัญนะครับ ต้องพยายามเปิดให้ได้ลูกแก้วของอาเจ้าเมาโก้และก็เอสนะครับ พยายามเปิดให้ได้เนาะ กล่องสี่ก็จะมีลูกแก้วของเมาโก้ and เอสนะครับ กล่องห้าก็จะมีลูกแก้วเมาโก้ and เอส เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็จะมีพวกพงพวกเพชรแล้วก็ ตัวสีทองนะครับ กล่องหกก็จะมีลูกแก้วของเมาโก้ and เอส เหมือนเดิมนะครับ ก็พยายามว่ากล่องสามถึงกล่องหกนั้นพยายามเปิดให้ได้ลูกแก้วของเมาโก้ and เอส นะครับ ก็กาชาก็มีประมาณนี้เนาะ พยายามเปิดให้ได้ของที่เป็นกล่องสีลุ้งก่อนที่จะขึ้นไปกล่องต่อไปนะครับ มา มาลุยด่านกันเลยครับ ซึ่งด่านในรอบนี้ก็จะมีบอสที่เป็นสีม่วง สีเหลือง แล้วก็สี ฟ้านะครับ ซึ่งค่อนข้างจะยากพอสมควรนะครับ เดี๋ยวผมจะมาแนะนำทีมนะครับ แล้วก็ผมขอแนะนำว่าผู้เล่นใหม่ถ้าจะเล่นอีเวนต์นี้ ถ้าไม่ไหวจริงๆ ตัวละครไม่พอจริงๆ แนะนำให้ลงแบตง่ายนะครับ หรือแบตสามดาวนะครับ ถ้าไหวขึ้นมาหน่อยลงแบตเจ็ดดาวนะครับ แต่ถ้าหากคุณเก่งแล้วไหวแล้ว แนะนำแบตสิบดาวนะครับ ประมาณนี้เนาะ เรามาเริ่มจากบอสสีม่วงครับ บอสสีม่วงนั้นก็มีเงื่อนไขก็คือ ถ้าหากเป็นสายธงสายลูกศรสายกระดาษจดครับ skill ไม้ตายจะเต็ม max นะครับ พอเริ่มด่านเล่นเกมมา ศัตรูกลุ่มที่สองครับจะเป็นลูกแก้วทั้งหมดครับ เป็นลูกแก้วที่แพ้ทางสี และก็จะล็อกลูกแก้วทั้งหมดด้วย ส่วนบอสใหญ่ครับก็จะมีการสุ่มล็อกโซ่แปด turn ครับ ซึ่งตรงจุดนี้ครับมันจะสุ่มล็อกโซ่นะครับ คือบางด่านครับมันก็จะล็อกกัปตัน บางด่านก็จะล็อกลูกเรือนะครับ คือมันจะสุ่มล็อกโซ่หนึ่งตัวแปด turn นะครับ และก็จะ buff ลดค่าพลังโจมตีของเราครับ ลงไปห้า turn นะครับ โอเคไปลุยกันเลยครับ บอสของโคอาล่าสีม่วงครับ ทีมที่ผมใช้ครับก็คือทีมทีมนะครับ ก็เป็นทีมกัปตันก็คืออ่ามีฮอคครับ and เพโลนานะครับกัปตันมีฮอค and เพโลนาหกดาวนะครับ แล้วก็มีคุซันครับคุซันสีเหลืองหกดาวนะครับ สีเหลืองนะ แล้วก็มีเจ้าชิราโฮชิครับตัวละครนี้เป็นตัวละครของ Treasure Map นะครับตัวละครฟรี แล้วก็คูมาครับ คูมาตัวละครตัวนี้ครับ ผมใส่มาเพื่อจะใส่ลิงก์ของมันเฉยๆนะครับ ใส่ support สิ ใส่ support ของมันเฉยๆนะครับ ซึ่ง support ก็คือ ตัวนี้ครับบอนนี่ครับ นี่คือ support สำคัญของทีมทีมผมนะครับ เพราะ support ไอ้เจ้านี่ก็คือจะสามารถล้าง buff โซ่ห้า turn ได้ครับ ซึ่งมันจะสามารถ support ให้กับคูมะเท่านั้น ผมเลยต้องเอาคูมะตัวละครตัวนี้มาใส่ทีมเพื่อจะได้ใส่ support เป็นเจ้าไอ้เจ้าบอนนี่นะครับ เพื่อจะเอาไว้ล้าง buff อาล็อกโซ่นะครับ เพราะล็อกโซ่ของด่านด่านนี้นั้นมันสุ่มล็อกโซ่ บางทีถ้าเราเอาตัวละครที่เอาไว้ล้าง buff ล็อกโซ่มาใส่ทีม มันอาจจะเป็นล็อกตัวละครที่เอาไว้ล้าง buff ก็ได้ ถ้าซวยหน่อย ผมเลย ไม่เอาตัวละครที่เอาไว้ล้าง buff โซ่ใส่ไปเลย ผมเลยเอาคูมาใส่แทนและหา support ใส่แทนนะครับ เพราะถึงตัวละครที่มันถูก support ถูกล็อกโซ่ก็ตาม แต่ support ก็ยังมีผลออกมาล้าง buff โซ่ให้นะครับ ก็เป็นทางเลือกที่ดีกว่าเนาะ เป็นทางเลือกที่ดีกว่าที่คุณจะเอาตัวละครไปล้าง buff เอา support ไปล้าง buff ดีกว่านะครับ จะได้ไม่ต้องเสี่ยงว่าตัวละครที่เอาไปล้าง buff จะโดนล็อกโซ่นะครับ แล้วก็ซาโบครับ ซาโบตัวละครตัวนี้ก็เป็นตัวละครฟรีนะครับ บอสตัวฟรีเนาะ บอสของสตัมปีนะครับ แล้วก็เพื่อนกัปตันครับ เพื่อนกัปตันก็คือแชงกลุ่มนะครับ ประมาณนี้ครับ แล้วก็อาบิลองก็ต้องมี อาบิลองในการกัน buff โซ่ที่เลเวลสามนะครับ เน้นย้ำเลยควรจะมีอาบิลองอันนี้ที่เลเวลสามเท่านั้นนะครับ โอเค ไปลุยกันเลยครับ มาเริ่มกันเลยครับ ก็มาถึงครับสายอ่า สายกระดาษจดลูกศรแล้วก็ธงครับ skill ไม่ตายจะเต็ม max นะครับ โอเค มาเริ่มกันเลย ศัตรูกลุ่มแรกก็ตีผ่านไปเลยนะครับ ไม่มีอะไรมาก ตีผ่านไปเลย ศัตรูกลุ่มสองครับ กลุ่มสองนั้นจะโดนเปลี่ยนลูกแก้วทั้งหมดครับ เป็นลูกแก้วที่แพ้ทางสี และก็จะล็อก ล็อกลูกแก้วทั้งหมดครับ สาม turn นะครับ ก็ให้เปลี่ยนตัว สลับตัว อ่า ซึ่ง buff ของเจ้ามีฮอคแอนเพโลนานั้นจะมีผลทำให้ลดค่าพลังโจมตีและค่าพลังป้องกันของศัตรูลง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ นี่คือ buff พิเศษนะครับ ที่จะมีเฉพาะไอ้เจ้ามีฮอคแอนเพโลนาเท่านั้นนะครับ แล้วก็เจอบอสใหญ่ครับบอสใหญ่โคอาล่าครับ ก็มาถึงครับจะล้าง buff ทุกอย่างของเราออกไปนะครับ แล้วก็จะสุ่มล็อกโซ่ครับซึ่งอาซึ่งครั้งนี้ผมโดโดนสุ่มล็อกโซ่ที่เจ้ากัปตันอามีฮอกนะครับ และ support ก็จะทำงานครับล้าง buff โซ่ออกไป แล้วก็จะมี buff ลดค่าพลังโจมตีห้า turn นะครับแล้วก็จะมี buff เกราะกันการลดเกราะเก้าสิบเก้า turn นะครับ ซึ่งก็อ่าอย่างแรกก็เปลี่ยนตัวก่อน แล้วก็ใส่ skill ทุกอย่างครับที่มีนะครับ คุซัน คุซัน buff โจมตีนะครับ buff โจมตีและเป็นลูกแก้วทั้งหมดครับเป็นลูกแก้วสีฟ้าหรือสีเหลืองนะครับ แล้วก็เพโลน่า and มีฮอก ทำการ buff โจมตีศัตรูครับที่ถูก buff เพโลน่า จะแรงขึ้นนะครับ แล้วก็ช้างกลุ่มครับทำการล็อก chain ครับสาม turn แล้วก็ซาโบครับทำการ buff เอฟเฟกต์ลูกแก้วนะครับเอ้ย buff โจมตีสีชนะทางแรงขึ้นนะครับ เอฟเฟกต์ลูกแก้วอาผมใช้ buff ของชิราโฮชินะครับ แล้วก็ใช้ชิราโฮชิครับ buff เอฟเฟกต์ลูกแก้วนะครับ น่ารัก <laughs> โอเคครับพอ buff ทุกอย่างครบครับกดตีได้เลยครับส่วนคูมานั้นผมไม่ใช้ skill ไม่ตายนะครับเพราะผมใส่มาเพื่อใช้ support เฉยๆนะครับมาตีกันเลย ประมาณนี้ครับบอสโคอาล่าสีม่วงครับ ต่อไปครับบอสสีฟ้านะครับบอสสีฟ้าเงื่อนไขก็คือถ้าหากทีมเราเป็นสายธงสายลูกศรสายกระดาษจดนะครับ skill ไม่ตายจะเต็ม max เลยพอเริ่มตัดเริ่มเกมมา ศัตรูกลุ่มที่สองครับจะมี buff เกราะสีรุ้งครับทั้งหมดห้า turn นะครับแล้วก็ส่วนบอสใหญ่ครับจะมีการล็อกค่า chain ให้เราครับแล้วก็ buff เกราะสีฟ้าให้กับตัวเองครับซึ่งล็อกค่า chain ของบอสนั้นเป็นล็อกค่า chain ที่ไม่ดีนะครับหาตัวละครมาล้างล็อกค่า chain ด้วยล่ะ บอสโคอาล่าสีฟ้าครับ ซึ่งทีมที่ผมครับก็จะมีประมาณนี้นะครับ ก็เป็นทีมของนามิจัง and โรบินจังนะครับ ซึ่งนามิจัง and โรบินจังนั้นเอามาไว้เพื่อ buff เอฟเฟกต์ลูกแก้ว แล้วก็จะมีการล้าง buff ช็อตนะครับ แล้วก็วิวิจัง and รีเบคก้านั้นผมเอามาไว้ buff โจมตีสี่ชนะทางแรงขึ้นนะครับ ถ้าใครมีตัวละครอื่นๆที่สามารถ buff โจมตีสี่ชนะทางแรงขึ้นได้ก็เอามาใส่ทีมได้นะครับ แล้วก็อ่ามิสเตอร์ซีโร่ครับครอกคดาครับตัวละครตัวนี้คือตัวละครฟรีนะครับ คือบอสตัวละครฟรีนะ เอามาไว้เพื่อล้าง buff ล็อก chain ครับ และก็จะ buff ล็อก chain ทับไปนะครับ แล้วก็ซันจิสเตลแบ็กหกดาวครับ ตัวละครตัวนี้ผมเอามาไว้ buff โจมตีนะครับ ใครมีตัวละครอะไรก็ได้ที่สามารถ buff โจมตี สามารถเอามาแทนได้นะครับ แล้วก็ซาโบครับ ตัวละครตัวนี้คือตัวละครฟรีของ Treasure Map นะครับ ผมเอามาไว้ทำการลดเกราะของศัตรู และก็ buff โจมตีศัตรูที่ถูกลดเกราะแรงขึ้นนะครับ ส่วนเพื่อนก็คือนายมิจัง and โรบินจังนะครับ โอเค ไปลุยกันเลยครับ บอสโคล่าสีฟ้าครับ มาเริ่มกันเลยครับ
られて大浴場なんて。
มาถึงครับ เอาตัวละครที่เป็นสายธงลูกศรกระดาษจดครับ skill ไม่ตายจะเต็ม max นะครับ ศัตรูกลุ่มแรกก็ตีผ่านไปได้เลยครับ ตีผ่านไปเลย ศัตรูกลุ่มที่สองครับ มาถึงก็จะ buff เกราะสีลุงห้า turn นะครับ
もう許さない。
อ้อกดพลาด กดพลาดไปทีหนึ่งจริงๆ คือเมื่อกี้นี้ต้องจัดการได้แล้วน่ะ กดพลาด เอา ลืมกดอีก อะไรของผมเนี่ย มือโคตรหล่นเลย เมื่อกี้นี้กดพลาดไป สามสี่ รอบ มาบอสใหญ่ครับ โคล่าสีฟ้านะครับ มือหล่นจะมัดเลยเว้ย มาถึงก็จะล้าง buff ทุกอย่างของเราออกไปนะครับ แล้วก็จะ buff อ่าเกราะสีฟ้าห้า turn buff กันการติดพิษ เก้าสิบเก้า turn กันการเพิ่ม turn เก้าสิบเก้า turn แล้วก็จะ buff ล็อก chain แบตห่วยๆให้เราอีกห้า turn นะครับ โอเคมาถึงก็กดใช้ skill ของซันจิสเตอร์แบ็กก่อนครับ ทำการ buff โจมตีนะครับ buff โจมตีแล้วก็จะเปลี่ยนลูกแก้วทั้งหมดครับ เป็นลูกแก้ว อาร์ ที เอ็น ดี นะครับ แล้วก็ครกก็ได้ ทำการล้าง buff ล็อกเชน และก็จะ buff ล็อกเชนที่ดีกว่าใส่เข้าไปนะครับ แล้วก็วิวิจังอัลลิเบก้าครับทำการ buff โจมตีสี่ชนะทางแรงขึ้นนะครับ
世界を冒険してるんだ。変わらないんだろうな、みんな。
อิโช แล้วก็อ่า นามิจังอันโลบิจังครับทำการ buff เอฟเฟกต์ลูกแก้วครับ
女だからと。なめないでよね。
แล้วก็อีกตัวหนึ่ง แล้วก็ซาโบครับทำการลดเกราะของศัตรูครับแล้วก็จะ buff โจมตีศัตรูที่ถูกลดเกราะได้แรงยิ่งขึ้นนะครับ ซาโบ แล้วก็ซันจิเซฟแบ็กครับซ้ำอีกทีนะครับ ซึ่งถ้าซันจิสามารถใส่ skill ไม้ตายได้สองครั้ง damage ของมันจะเพิ่มขึ้นนะครับคือ damage ของการ buff จะเพิ่มขึ้นนะครับตอนแรกรู้สึกว่าจะ buff อยู่ที่ หนึ่งจุดเจ็ดห้า เท่าถ้ากดใช้อีกครั้งหนึ่งจะ buff เพิ่มไปถึง สองจุดสองห้า เท่านะครับคือจะแรงขึ้นนะ มาตีเลยครับ ประมาณนี้ครับบอสโคอาล่าสีฟ้าครับ และก็บอสสีเหลืองครับโคอาล่าสีเหลืองนะครับก็จะมีเงื่อนไขก็คือถ้าหากทีมเราเป็นตัวละครสีเขียวเหลืองม่วงครับ skill ไม้ตายจัดเต็ม max นะครับพอเริ่มด่านเริ่มเกมมา ศัตรูกลุ่มที่สองครับจะมีการ buff ลดค่า chain ครับและถ้าหากศัตรูตายเมื่อไหร่จะทำ damage ใส่เราครับซึ่ง damage นั้นอยู่ที่ สองหมื่นสองพัน นะครับซึ่งค่อนข้างจะแรงนะ สองหมื่นสองพัน เนี่ย ซึ่ง damage นั้นอาจจะถูกลดทอนลงไปถ้าหากมี skill ของเรือหรือ skill ของกัปตันนะครับอาจจะถูกลดทอนลงไปแต่ damage ของมันนั้นจะอยู่ที่ประมาณ สองหมื่นสองพัน นะครับ แล้วก็บอสใหญ่ก็จะมีการ buff ช็อตและก็จะเปลี่ยนลูกแก้วทั้งหมดนั้นเป็นลูกแก้วว่างเปล่าครับ ก็บอสสีเหลืองครับโคล่าครับไปลุยกันเลยครับบอสสีเหลือง ทีมผมก็จะมีประมาณนี้นะครับก็เหมือนเดิมเลยกัปตันก็คือนามิจัง and โรบินจังครับคือเป็นตัวละครที่ ตั้งแต่ได้มาเนี่ยใช้โคตรคุ้มเลยครับนามิจัง and โรบินจังเหมือนเดิมเลยแล้วก็ ลูกทีมก็จะมีอ่าไวโอเลต and รีเบคก้านะครับตัวละครตัวนี้คือตัวละครฟรีของ Treasure Map นะครับ แล้วก็จะมีคาตาคุริม่วงหกดาวบวกนะครับ ซึ่งตัวละครตัวนี้จะไม่ใช่ตัวละครใหม่นะครับนี่คือร่างหกดาวบวกที่สามารถเปลี่ยนร่างอัปเกรดจากสีแดงนะครับสีแดงพออัปเกรดขึ้นหกดาวบวกปุ๊บจะกลายเป็นสีม่วงคือตัวละครตัวนี้นะครับเอามาไว้เพื่ออา buff โบนัสการโจมตีนะครับ แล้วก็ชิราโฮชิแอนมันเชลี่ครับเอามาเพื่อเปลี่ยนลูกแก้วนะครับ แล้วก็จ่าทาชิงิจังเอามาเพื่อ buff โจมตีนะครับ ซึ่งบอสโคล่าสีเหลืองนั้นเราห้าม buff โจมตีสี่ชนะทางแรงขึ้นนะครับโจมตีสี่ชนะทางแรงขึ้นนั้นห้าม buff ในด่านด่านนี้นะครับเพราะถ้า buff ปุ๊บจะโดนการปิดกั้นลูกแก้วนะครับ มาลุยกันเลยครับ เน้นย้ำนะครับด่านด่านนี้ห้าม buff โจมตีสี่ชนะทางแรงขึ้นนะครับโจมตีสี่ชนะทางแรงขึ้นห้าม buff นะต้องเน้นย้ำครับเพราะถ้า buff ไปปุ๊บโดนปิดกั้นลูกแก้วจบนะครับ ก็กลุ่มแรกก็ตีได้เลย เวลาอัดคลิปไปด้วยแล้วแล้วเล่นไปด้วยเนี่ยรู้สึกว่าผมจะกดพลาดบ่อยมากๆเลยนะ สมาธิมันไม่อยู่ที่การกดอะ <laughs> กดพลาดบ่อยมากเลย ศัตรูกลุ่มที่สองครับจะมีการลดค่าเชลงไป สี่ turn
私も行きます。
ซึ่งทีมที่จะใช้ลงในด่านด่านนี้ผมแนะนำว่าควรจะเป็นทีมที่มีเลือดมากกว่า ห้าหมื่น ขึ้นไปนะครับพยายามหาทีมที่มีเลือดมากกว่า ห้าหมื่น ขึ้นไปนะ เพราะไม่งั้นจะโดน damage ตอนฆ่าไอ้เจ้าเนี่ยตาย เราจะตายแทนนะครับเพราะ damage มันแรงเนาะ damage อยู่ที่ประมาณ สองหมื่นสองพัน นะครับหรือถ้าหากคุณมีเลือดน้อยก็หาตัวละครที่สามารถ buff เกราะครับ buff เกราะสีอาลุงหรือ buff เกราะพลังผ่าครึ่งมาใช้งานนะครับเพราะถ้าเลือดน้อยแล้วไม่มี buff เกราะเราก็จะตายแทนนะครับ พยายามหาทีมเลือดเยอะๆหรือไม่ก็หา buff เกราะมาใช้งานนะครับ ดูนะครับพอจบครับ จะมี damage ใส่เรา หนึ่งหมื่นสามพัน ครับก็มี buff ของไอ้พวกเรือครับทำให้ลด damage นะครับแต่ damage ดั้งเดิมนั้นจะอยู่ที่ประมาณ สองหมื่นสองพัน นะครับ แล้วก็เจอบอสใหญ่ครับจะโดน buff ช็อตครับสี่ turn แล้วก็จะมี buff หกเหลี่ยมครับกันการลดเกราะกันการเพิ่ม turn กันการติดพิษเก้าสิบเก้า turn นะครับ ก็มากด skill กันเลย นายมิจังอโลบินจัง แล้วก็ Violet and Rebecca ครับทำการ buff ล็อกเชน แล้วก็จาทาชิงิจังทำการ buff พลังโจมตี แล้วก็คาตาคุริ buff โบนัสการโจมตีครับ แล้วก็ชิราโฮชิ and เมอร์เชอรี่ครับทำการเปลี่ยนลูกแก้วทั้งหมดครับเป็นลูกแก้วตรงสี
どうですか、白星さん。
skill สวยงามนะ
ありがとうございます。
ผมก็ชอบเลย skill เนี้ยสวยงาม แล้วก็ ตีเลยครับ
はいです。
มาตีกันเลย
あの、お願いなのです。
ประมาณนี้ครับบอสของโคล่าสีม่วงครับ ก็สามทีมก็จะมีประมาณนี้ครับก็อีเวนต์ของ KIZUNA โคล่าในรอบรอบนี้ค่อนข้างจะยากพอสมควรนะเพราะจะมีการ buff อาพวกช็อต buff อาโซ่นู่นนี่นั่นค่อนข้างจะเยอะนะครับและก็จะมีการห้าม buff นู่น buff นี่ด้วยก็ค่อนข้างจะลำบากมากเลยนะในรอบรอบนี้ซึ่งถ้าใครที่มีทีมครบทีมพร้อมยังไงก็แนะนำว่าลงแบบสิบดาวเนาะแต่ถ้าใครที่ทีมไม่ครบทีมไม่พร้อมก็แนะนำให้ลงแบบเจ็ดดาวหรือสามดาวนะครับซึ่งทีมทีมของผมนั้นสามารถปรับเปลี่ยนได้นะครับปรับเปลี่ยนได้หมดเลยนะซึ่งถ้าจะปรับเปลี่ยนก็ปรับเปลี่ยนพวกตัวละครที่สามารถ buff โจมตี buff เอฟเฟกต์ลูกแก้วครับ ลองดูนะว่าทีมของคุณนั้นหาตัวละครที่สามารถทำแบบผมได้อย่างเช่นพวกอาซันจิเซลแบ็กเป็นการ buff โจมตีใช่ไหมก็หาตัวละครที่สามารถ buff โจมตีได้มาแทนซันจิเซลแบ็กก็ได้ หรือไม่ก็เป็นการล้าง buff อาล็อกเชนหาตัวละครอะไรก็ได้ที่สามารถล้าง buff ล็อกเชนได้เอามาใส่ทีมนะครับซึ่งผมลงให้ดูเป็นแนวทางเฉยๆนะครับลงให้ดูเป็นแนวทางเนาะซึ่งสามทีมนี้น่าจะทำ damage ได้เกินหนึ่งร้อยล้านนะครับ damage เกินหนึ่งร้อยล้านแน่ๆครับสามทีมนี้เนี่ย กดไลค์กดแชร์กดตามเพื่อเป็นกำลังใจผมนะครับในกีตาร์คลิปนะสวัสดีครับ